สวัสดีครับคุณผู้ชม มาแล้วนะครับกับการรายงานข่าวที่สดตรงทุกวันในช่อง NSP 198 ในวันนี้นะครับก็จะมีเรื่องราวข่าวสารใหม่ล่าสุดที่อัปเดตหมาดๆกับคิวงานของศิลปินสาวสวยจากแกรมมี่โกลด์นะครับ เดินทางมาพบกันในงานเดียวกัน น้องกีต้าร์นิภาพรและน้องแอ้มชลธิชานะครับ ในวันที่ สอง ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในงานนี้สนุกอย่างแน่นอนนะครับ ในงานวัดไพรบึงตำบลหนองแสง อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ และจัดแสดงในเวลา ยี่สิบนาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบสามนาฬิกานะครับ และเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่ง พี่สาวคนสวย น้องกีต้าร์นิภาพร และน้องแอ้มชลธิชานะครับ มาร่วมในงานเดียวกัน ถือว่างานนี้คุ้มมากกับการได้ไปชมในครั้งนี้นะครับ งานนี้ เอฟ ซี แฟนคลับตัวจริงของสองศิลปินห้ามพลาดกันเลยทีเดียว ตามไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ รับรองว่างานนี้สนุกและประทับใจอย่างแน่นอนนะครับ หากไม่อยากพลาดข่าวที่สดตรงทุกวัน ติดตามได้ใน NSP 198 รายงานสดทุกความเคลื่อนไหว และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวใหม่ๆ สวัสดีครับ